สวัสดีคาร์ลสวัสดีวอเตอร์
Uh-huh.
กำลังเพ้นสีอยู่ใช่ไหม โอ้ไม่ ครอกโคไมล์กำลังทำเรื่องไม่ดี
Oh.
ดูสิเขาขโมยสีเขียวไปแล้ว
Ha.
และเขากำลังหนี
Ha.
ขาวไปจับขโมยกันเถอะ
Uh-huh. Ha. Huh? Huh? Hmm. Hmm. Ha.
เอาละขาวได้เวลาแปลงร่าง
Hey. Uh-huh.
ดูสิเขาอยู่นั่น โอ้ไม่การจราจรติดขัดตอนนี้เราไล่จับเขาไม่ได้แล้ว
Huh? Oh. Oh.
เร็วเข้าซุปเปอร์ทรัคนายต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่เขาจะหนี
Hmm.
ได้คิดอะไรได้แล้วใช่ไหม
Uh-huh.
รถตำรวจงั้นเหรอ
Mm-hmm. Uh-huh.
อ๋อเข้าใจแล้วเป็นไอเดียที่ดีรถทุกคันย่อมหลีกทางให้นาย
Mm-hmm. Hey. Ha. Hey. Ha.
เอาละได้เวลาจับคนร้ายแล้ว มัวแต่วนกันแบบนี้ ลองไปอีกทางหนึ่งดีไหม ใช้ เอส ที สามพัน เลยซุปเปอร์ทรัค แม่เหล็กเป็นความคิดที่ดี
Ha. Hey.
ถังสีทำมาจากโลหะนั่นหมายความว่าแม่เหล็กจะดึงมันเข้ามาได้ มันได้ผล
Oh.
เย้
Hmm? Oh.
ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัคทีมเริ่มงานได้อีกครั้ง ซุปเปอร์ทรัค
Oh. Huh?
นายมีอะไรบางอย่างติดอยู่ตรงนั้น มันเป็นวันฮาโลวีนในคาร์ซิตี้ ทุกคนกำลังวุ่นกับการเล่น Trick or Treat
Uh-huh.
สวัสดีเด็กๆ เครื่องแต่งกายยอดไปเลย อืม นั่นอะไรเหรอ
Mm-hmm.
โอ้ไม่นะเด็กๆ มีคนขโมยลูกกวาดไปเหรอ
Mm?
คล็อกโคไม้นั่นเอง เขากำลังหนี
Mm.
คาร์ลไปจับเขากันเถอะ
Mm. Hmm. Hey. Huh.
ดูสิ เขาอยู่นั่น
Mm. Oh. Uh, uh, E, O. Mm. Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
รถบนถนน ดีเลย
Oh. Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. Hmm. Mm-hmm.
Uh, E. Hmm. Hmm.
สวัสดีเบน นายเห็นคร็อคโคไมล์บ้างไหม
Hmm. Huh? Huh? Hmm. Hmm.
นายมีแผนการบ้างไหมซุปเปอร์ทรัค
Uh-huh.
ใช้ เอส ที สามพัน กันเถอะ เฮลิคอปเตอร์นำทางงั้นเหรอ เดาซิว่าใครมาเด็กๆ ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัค นายช่วย save วันฮาโลวีนเอาไว้ได้
Ha.